ค่ะรวมรถมือสอง jk ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำแบบสุดคุ้มค่ะ มาทีเดียวหลายคันเลยนะคะ รุ่นเดียวค่ะ หลายคันเลยเช่นกันนะคะทุกท่าน เป็น Ford Fiesta ห้า ประตูนะคะ เลือกสีกันได้เลยนะคะ อยากได้สีไหนนะคะ สีขาว สีน้ำเงิน สีส้มนะคะทุกท่านตามรูปเลยนะคะ ทุกคันราคาคันละ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ดูในรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจ ถ้าต้องการเพิ่มเติม โทรหาผู้ขายค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ คันละ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทุกคันผู้ขายได้บอกว่าเครื่องดีเกียร์ออโต้ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ภาษี หกเจ็ด ค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เอกสารมีให้พร้อมโอน อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าต้องการคุยรายละเอียดนะคะ ท่านคุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่านหรือ comment ไว้ทักทายกันก็ได้นะคะ ใคร comment นะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ